เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียท้องหนีมัจจุราชใจทมิฬ แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ฮ่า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  มานี่มานางหนู มานั่งบนตักเสี่ยนี่มา ฮ่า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  เสียงของเสี่ยยงวัยหกสิบหัวเราะร่า แล้วรั้งร่างอ่อนแอนที่สวมชุดสูทพนักงานของโรงแรมชื่อดังมานั่งที่ตักป้อมๆของตนเอง เรียกสายตาให้คนในร้านอาหารทั้งหมด ของโรงแรมจ้องมองไปทางนั้น สาวสวยในชุดสูทนั่งลงตามแรงดึงด้วยความไม่เต็มใจ หล่อนรีบลุกขึ้นทันที เพราะเธอยังคงต่อต้าน เธอทำสีหน้าไม่ถูกทั้งว่าด้วยตกใจและถูกบังคับ อาการขัดขืนนั้นทำให้อาเสี่ยคนดังเริ่มจะไม่พอใจเธอ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อารมณ์ดี และแจกทิปให้พนักงานเป็นว่าเล่น หญิงสาวตำแหน่งกัปตันห้องอาหารรีบวิ่งหนีเข้าไปด้านใน ส่งผลให้เขา เห็นหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน นั่นน้ำนุชใช่หรือไม่ ปัง เสี่ยยงตบโต๊ะดังปัง และล้วงเอาอาวุธปืนมากระแทกลงบนโต๊ะ ส่งผลให้ผู้จัดการห้องอาหารถึงกับหน้าซีดตัวสั่น ส่วนลูกค้าในร้านก็เริ่มลุกจากโต๊ะกันอย่างวุ่นวายโกลาหล ผู้จัดการหน้าซีด พยายามขอร้องอ้อนวอนเสี่ย โดยมีเขาและคนสนิทนั่งมองภาพเหตุการณ์อันน่าระทึกนั่นอยู่อย่างนั้น หลายคนมองมาที่เขาและเดมอนยังคิดหวั่นใจ เกรงว่าเสี่ยยังจะทำปืนลั่นโป้งป้าง ถ้าขืนปืนลั่นขึ้นมา จบแน่พวกเขาต้องโดนลูกหลงอย่างแน่นอน ต้องถึงมือกูอีกแล้วสินะ อลันพูดกับเดมอนท่าทางเซ็งๆ ไม่เป็นไร แค่ผมก็พอครับเจ้านาย ตามคุณน้ำนุชไปก่อนเถอะครับ อลันหันหลังแล้วเดินกลับออกมา ทางด้านที่กัปตันสาวคนนั้นวิ่งหายออกไป มันเป็นทางเดินเล็กๆคับแคบสำหรับพนักงานเท่านั้น มีพนักงานที่ยืนหลบมุมอยู่ตรงนั้นหลายคน แต่ละคนมีท่าทางหวาดกลัว น้ำนุชชะโงกหน้าออกมาจนกระทั่งเห็นเขา เธอตกใจมากราวกับว่าได้เห็นผี อลัน เธอเรียกชื่อเขาอย่างคุ้นเคย ปัง มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ทำให้ทุกคนกรีดร้อง และเริ่มก้มตัวเพื่อหาที่หลบ อลันตรงเข้าเพื่อรวบร่างอดีตเมียของเขาให้หมอบลงด้วยอีกคน ห่าเอ้ย ไอ้เดมอน เขาห่วงคนสนิทจับใจ จึงค่อยๆโผล่หน้าออกมาเพื่อดูสถานการณ์ ทั้งที่มือใหญ่ยังคว้าข้อมือของน้ำนุชให้ตามมาด้วย เธอเองก็มีสีหน้าอยากรู้ด้วยเช่นกัน และเธอก็ได้เห็นเดมอนยืนอยู่บนโต๊ะอาหารของเสี่ยยง ขาข้างหนึ่งเหยียบบนโต๊ะ อีกข้างเหยียบใบหน้าทางฝั่งซ้ายของเสี่ยยงที่ถูกนาบหน้าลงบนโต๊ะ เสี่ยร้องโวยวายขอชีวิตดังลั่น คนของเสี่ยยงสลบเหมือดอยู่บนพื้น ท่าทางว่าเหตุการณ์จะสงบลงแล้ว อลันถอนหายใจ คิดว่าเดมอนจะเผลอทำปืนลั่นใส่ตัวเองเสียอีก ที่ไหนได้ น้ำนุชถูกจูงมือออกมาทางด้านนอก จ่ายค่าเสียหายทั้งหมดซะ แล้วขอโทษคนที่นี่ทุกคนด้วย อลันสั่งด้วยเสียงซึ่งเป็นภาษาไทยชัดเจน ทั้งที่เขาเป็นชาวอเมริกันเต็มร้อย ได้ได้ ผมจะจ่ายทั้งหมด อย่าฆ่าผมเลย อย่าทำร้ายผมเลยนะครับ แล้วสถานการณ์ทุกอย่างก็ค่อยๆคลี่คลายลง บรรดาลูกค้าปรบมือให้กับเดมอน ผู้จัดการร้านยกมือไหว้เพื่อขอบคุณ ผู้จัดการมองน้ำนุชอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก อลันหันมาพูดกับผู้จัดการห้องอาหาร ลางานให้เธอด้วย ผมมีเรื่องต้องคุยกับเธอ พอเขาพูดประโยคนั้นออกมาแล้ว ทั้งตัวของน้ำนุชเองและผู้จัดการก็ได้แต่งุนงง เธอถูกลากออกไปด้านนอก ส่วนผู้จัดการได้แต่ยืนเกาหัวแกรกๆ เพราะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนัก จะพาฉันไปไหน เธอไม่ได้ยื้อมือออก แต่ถามเขาน้ำเสียงของเธอไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก อลันหันมามองเธอแค่แวบเดียวเท่านั้น แม้วันเวลาจะผ่านมานานถึงสี่ปีแล้ว แต่เธอก็ยังดูไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด โรงแรม แน่ละว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ที่ที่เขาจะมาหาที่พักได้ก็เป็นแค่ที่โรงแรมเท่านั้น แต่ว่าฉันต้องกลับบ้าน พรุ่งนี้ฉันต้องพา คำพูดของน้ำนุชสะดุดอยู่แค่นั้น ก่อนที่เธอจะเงียบเสียงไป เขาทำท่าไม่พอใจ เปิดประตูรถที่มีคนของเขายืนรออยู่ก่อน ผลักเธอเข้าไปในนั้น โดยที่เขาขึ้นตามไปนั่งข้างๆติดๆ คนขับรถจึงรีบออกรถไปจากที่นั่นให้เร็วที่สุด โดยไม่ต้องรอคำสั่ง เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาสักคำ และเธอก็ได้แต่มองเขาทางฝั่งด้านข้าง บวกกับมือของเขาที่ยังจับมือของเธอไว้ ราวกับว่ากลัวว่าเธอจะวิ่งหนีเขาไปที่ใดสักที่ แต่ความเป็นจริงเธอไม่สามารถหนีเขาไปไหนได้ อลันคงตามหาเธอมานานแล้วเธอรู้ดี เขาคงโกรธที่อยู่ๆเธอก็หายไป อลัน พาฉันกลับบ้านเถอะนะ เขาบีบมือเธอแน่น หุบปาก มันไม่ใช่อาการของคนดุแต่ประการใด แต่มันมีบางเรื่องที่เขาควรจะได้รู้ เขาคำรามในลำคอ เฝ้ารอให้ถึงที่โรงแรม เธอยอมตามใจ เดินตามเขาไปด้วยไม่ต้องเสียเวลาดึงให้มากความ หญิงสาวยืนเคว้งอยู่กลางห้อง เฝ้ามองเขาที่ยืนเทเหล้าใส่แก้วแล้วดื่ม ตอนนั้นเขายังเทใส่แก้วให้เธอด้วย ฉันไม่ดื่มเด็ดขาด เธอพูดได้แค่นั้น และยังมองแก้วเหล้านั้น ราวกับมันคือยาพิษ เขาบีบแก้วนั้นราวกับมันจะทำให้แตกคามือของเขาได้ แต่มันกลับไม่แตก เขาจึงปามันใส่ผนังจนมันแตกละเอียด น้ำนุชตกใจ ยกมือกุมศีรษะและหน้าซีดตัวสั่น รอบข้างของเธอมีแต่คนใจร้าย เธอหนีฉันทำไมน้ำนุช หญิงสาวยังเอามือปิดหู ตาของเธอหลับนิ่ง ยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเองที่เป็นมัจจุราชคอยทำร้ายเธอ เขาดึงมือเธอออก ทั้งๆที่เธอยังรู้สึกกลัว ความทรงจำในคืนวันอันแสนโหดร้าย มันทำให้เธอถึงกับน้ำตาร่วง จะให้เธอพูดมันออกมาก็ไม่มีหลักฐานจะเอาผิดได้ คุณไม่น่าตามหาฉันเลย บอกแล้วสะอื้นเบาๆ ภาพความทรงจำย้อนคืนกลับมา ภาพที่เธอไม่มีวันลืม ความจริงแล้วเธอไม่เคยหนีเขาไปไหน แต่เธอมีความจำเป็นที่ต้องไปจากชีวิตของเขา ทำไม น้ำเสียงที่เขาใช้กับเธอมันฟังดูทรมาน แต่เชื่อเถอะว่าเธอทรมานกว่าเขามากมายนัก มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นอลัน ฉันไม่ได้อยากหนี แต่ถ้าฉันไม่ไป เพียงแค่นั้นปากจิ้มลิ้มก็ถูกปิดลงด้วยปากของเขา อลันรวบร่างของเธอเอาไว้ในอ้อมกอด จูบเธอด้วยความร้อนแรง เขาย่อตัวลงอุ้มเธออย่างกับลูกลิง แล้วคร่อมเธอบนเตียงที่เขาปล่อยเธอลงไป ทั้งคู่ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเล้าโลมกันให้มากความ เพราะต่างคนต่างโหยหากันและกันอยู่แล้ว เมื่อห้าปีที่ผ่านมาเขาได้พบกับเธอโดยบังเอิญ ตอนนั้นน้ำนุชยังเป็นเพียงแค่นิสิตจบใหม่ ฝึกงานให้บริษัทของเพื่อนของเขา ความสวย ความอ่อนเยาว์ยิ้มง่าย บวกกับความกตัญญูของเธอ ทำให้คนอย่างอลันตกหลุมรักได้อย่างง่ายดาย เธอเป็นแค่เด็ก แต่เพราะน้ำนุชโตมากับยาย เธอจึงมีความคิดอ่านที่เป็นคนโตแล้ว จังหวะชีวิต ช่วงที่ได้รู้จักกับเขา เธอสูญเสียยายไปซึ่งเป็นญาติเพียงคนเดียวของเธอ ตอนนั้นอลันเข้ามาช่วยเหลือเรื่องครอบครัวของเธอ จัดงานศพงานให้ทุกอย่างรวมถึงตัวเธอด้วย ความรักก่อขึ้นมาทีละนิด ชีวิตของน้ำนุชราวกับซินเดอเรลล่า พ่อของเขาก็น่ารักกับเธอ แม่ของเขาเป็นแม่เลี้ยงซึ่งเป็นคนไทย สาเหตุที่ทำให้เขาพูดไทยได้ตลอดเวลา หล่อนรักอลันเหมือนลูกแท้ๆของตนเอง เกือบปีที่เธอได้อยู่กับเขา ทั้งทำงาน เรียน ความรัก ชีวิตของเธอเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง แล้วทำไมเล่าเธอถึงต้องมาอยู่ที่นี่ ทั้งๆที่เธอรักเขาจนสุดหัวใจกันแน่ มันฟังดูไม่มีเหตุผลเลยใช่หรือไม่ เกมรักอันเร่าร้อนไม่จบลงง่ายๆ แต่เธอมีความจำเป็นที่จะต้องรีบกลับ ทั้งๆที่อลันไม่ได้ยินยอม แต่เธอมีเหตุผลของเธอ ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ อะไร ตอนที่ถามเขายังไล่นิ้วไปตามผิวนุ่มๆ ไปกับฉันสิคะแล้วคุณจะรู้เองนั่นแหละ เธอบอกด้วยสีหน้าที่เขาดูไม่ออก และเขาก็ไม่เคยเห็นน้ำนุชในเวอร์ชันนี้เลยด้วย ความจริงแล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างที่เปลี่ยนไป แต่สำหรับเขามันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย คืนนั้นมันเป็นค่ำคืนที่เหมือนฝัน ตีหนึ่งแล้วที่เขามายืนอยู่ที่หน้าบ้านหลังเล็กๆของเธอ บ้านเช่ากลางเก่ากลางใหม่ บ้านทั้งหลังนี้ยังเล็กกว่าห้องนอนของอลันเสียอีก แต่ในบ้านมีข้าวของเครื่องใช้ที่ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก เช่นว่าตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาบาร์บี้ ตัวต่อเลโก้ และอีกมากมาย บ้านรกหน่อยนะคะ เธอก้มลงจัดเก็บข้าวของโยนใส่ตะกร้าให้พ้นทางเดิน อลันยืนกอดอกได้กลิ่นแป้งเด็กหอมอวนไปทั้งบ้าน แล้วน้ำนุชก็เดินเข้าไปข้างใน มีห้องนอนเล็กๆอยู่ที่นั่น เธอเปิดไฟแรงเทียนต่ำสีส้มอ่อนๆ เพื่อไม่ให้รบกวนน้ำหนาวที่กำลังหลับพริ้ม เธอปัดรอยน้ำตาของลูก คืนนี้แกคงงอแงที่เธอกลับบ้านไม่ตรงเวลา พี่เลี้ยงเด็กตื่นพอดีจึงรู้สึกงงๆ และเดินออกจากห้องไปพลางมองอลันด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่คงไม่ต้องเดาว่าเป็นใคร เพราะเด็กหญิงน้ำหนาวเป็นลูกครึ่ง อลันเดินเข้าไปที่ฟูกนอนเหมือนคนกำลังฝัน และเขาก็ได้เห็นเด็กหญิงผมสีดำแก้มยุ้ยที่กำลังหลับปุ๋ย เขาทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนยกมือปิดหน้า ท่าทางของเขาเริ่มสับสน น้ำ น้ำนุชหันมามองเขา เพราะเธอก็อยากรู้เหลือเกินว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาจะยินดีหรือมีอะไรที่มันมากกว่านั้น สีหน้าของเขาช่างดูสับสน เธอเข้าใจเขาดี ถ้าหากเขาต้องการอะไรเธอก็จะตามใจเขา แต่ขอแค่อย่างเดียวเท่านั้น อย่าพรากลูกไปจากเธอเลย เพราะน้ำหนาวคือหัวใจ คือเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอ เธออดทนยอมลำบากเพื่อลูกที่เป็นทุกสิ่งของเธอ เธอชื่ออะไร ความคิดของเขาสับสนวุ่นวายไปหมด จนเขาเองก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะถามคำถามไหนก่อน น้ำนุชตบที่นอนข้างๆตัวเธอดังปุปุ เป็นเชิงบอกให้เขามานั่งอยู่ข้างๆเธอ อลันเดินเข้ามาใกล้เหมือนกับคนละเมอ เขายืนทื่อเหมือนคนไม่มีวิญญาณ น้ำนุชจึงดึงมือของเขาให้นั่งลง น้ำหนาว เธอเกิดช่วงที่อากาศหนาวพอดีค่ะ พระเจ้า ลูกของเรา เธองดงามมากเหลือเกิน เขาพูดเสียงสั่นๆ และน้ำนุชก็สังเกตเห็นว่าน้ำตาของเขาคลอน้อยๆ เธอรู้ว่าเขาไม่มีวันรังเกียจเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองแน่ๆ จึงเช็ดน้ำตาให้เขา เธอบริสุทธิ์และเธอรอดมาได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เขาหันมามองเธอทันที มันเกิดขึ้นได้ยังไง เล่าให้ผมฟังหน่อย เธอขมวดคิ้วหลับตา จินตนาการถึงภาพเหล่านั้น มันเริ่มจากความสุขก่อนที่มันจะเริ่มด้วยความหวาดกลัว เช้าวันนั้นอลันจำเป็นต้องไปต่างประเทศ เธอตื่นเช้าขึ้นมา น้ำนุชก็เริ่มเหม็นและอาเจียน ความจริงเธอสงสัยมาสองสัปดาห์แล้วว่าเธออาจจะท้อง จึงไปซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มา และพอตรวจ รอผลด้วยความตื่นเต้น และมันก็ขึ้นแถบสีชมพูสองขีด เธอท้องไม่ผิดแน่ๆ เธอจึงเก็บความดีใจนั้นเอาไว้ เพื่อที่จะได้เซอร์ไพรส์เขา คิดว่าเขาน่าจะมีความสุขที่รู้ว่าเธอกำลังท้อง แต่นรกมันมาเยือนเธอเร็วเกินไป เพราะในระหว่างที่เธอกำลังเดินทางไปหาหมอ เพื่อตรวจดูให้แน่ชัด แต่เธอกลับถูกลักพาตัว พวกมันมากันหลายคน เธอกรีดร้องอ้อนวอน ชายหนุ่มคนนั้นตวาดใส่เธอสั่งว่าห้ามส่งเสียง มันพาเธอไปที่ไหนก็ไม่รู้ พวกมันขู่ว่าจะฆ่าเธอและขืนใจเธอด้วย น้ำนุชได้แต่สะอื้น เธอร้องขอพวกมัน ร้องขอชีวิตเธอ แต่พวกมันกลับหัวเราะเยาะ เตรียมกล้องวิดีโอไว้เพื่อถ่ายหลักฐาน เก็บภาพเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปให้เจ้านายคนสั่งการ ตอนนั้นเองเธอก็ได้เห็นเอียน เขาเดินเข้ามาและเธอรู้สึกตกใจมาก เพราะเอียนคือลูกน้องของพ่อของเขานั่นเอง เอียน ทำไมคุณทำแบบนี้ เขาบอกด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเฉยชา คำสั่งคุณวันเพ็ญ ผมขัดเธอไม่ได้ เธอกรีดร้อง ไม่คิดเลยว่าแม่ของอลันจะเกลียดเธอได้ถึงขนาดนี้ ตอนนั้นเธอไม่คิดจะหาคำตอบใดๆ แต่เธอคุกเข่าขอร้องเอียน ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันกำลังท้อง ฆ่าคนมันบาปหนัก อีกอย่างเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย คำขอร้องนั้นทำให้เอียนตกใจมาก ผมไม่เชื่อหรอก เธอจึงบอกให้เอียนไปค้นกระเป๋าของเธอ เพราะที่ตรวจครรภ์ยังอยู่ในกระเป๋า เอียนจึงเป็นคนพาเธอหนีไป เขาให้เงินเธอหนึ่งก้อน แนะนำให้เธอไปเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามแล้วซ่อนตัวจนกว่าเรื่องจะเงียบ หรืออลันมาพบกับเธอเองในที่สุด และเวลานั้นในความลับจะถูกเปิดเผย และมันก็มาถึงวันนี้ อลันตกใจมาก แม่ เขาไม่อยากจะเชื่อ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะโกหกเขาไปทำไมกัน ถึงขนาดลงทุนบนบานศาลกล่าวว่าถ้าเธอกับลูกรอดออกไปได้เธอจะเลิกดื่มตลอดชีวิต เขาพยายามคิดและวิเคราะห์ เพราะในช่วงเวลานั้นเสื้อผ้าของน้ำนุชได้หายไป รวมทั้งเครื่องเพชรของมีค่าที่เขาเคยให้กับเธอ แม่บอกเขาว่าท่านเจอเธอกับผู้ชายคนอื่น ตอนนั้นเขาแทบเป็นบ้า แต่วันเพ็ญยังพยายามหาสาวๆมาให้เขาเลือก ซึ่งก็เป็นบรรดาสาวไฮโซทั้งหลายแหล่ เป็นคนที่มีหน้ามีตาการเงินเลิศหรู ใช้ชีวิตหรูๆในสังคม แต่สาวๆพวกนั้นไปต่อไม่ได้เพราะอลันไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนที่เข้ามา และเขาก็เลือกที่จะย้ายออกมาซะ และยังคงตามหาเธอไม่เคยหยุด ส่วนเอียนเขาคงพยายามจะปกปิด เพราะกลัวว่าแม่ของเขาจะตามเก็บเธอ เมื่อเขาหาเธอไม่เจอ แม่ก็จะหาเธอไม่เจอด้วย อลันพูดอย่างเลื่อนลอย เอียนช่วยเธอก็เพราะเขาเคยสูญเสียลูก หัวใจของเขาสลาย เขาขาดงานเป็นเดือนๆ น้ำนุชได้แต่เงียบๆ เรื่องนี้เธอเองก็ไม่เคยรับรู้มาก่อนเลย ฉันอยากขอบคุณเอียนเหลือเกิน แต่ฉันก็ขอโทษที่ต้องพูดความจริง ว่าฉันคงทนเห็นหน้าแม่ของคุณไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะฉันสะอิดสะเอียน อลันกอดเธอไว้ ดวงตาของเขาไม่เคยห่างไปจากใบหน้าน้อยๆของลูก น้ำนุชสะอื้นเพราะความกลัวของเธอนั้นยังคงอยู่ และเธอก็ลำบากมาตลอด ทว่าน้ำหนาวกลับให้ความสุขกับเธอ การได้มองลูกก็เหมือนมองอลัน เขาวางมือลงบนมือของเด็กน้อย ก่อนจะค่อยๆก้มลงจูบหน้าผากน้อยๆ ได้กลิ่นหอมแป้งเด็ก เขาดมด้วยความหลงไหล เขาพาเธอมาอยู่กับเขาด้วย จดทะเบียนสมรสโดยไม่คิดจะจัดงานแต่งงาน แต่ได้ให้แหวนเพชรแทนใจพร้อมเงินหลายล้านบาท และทำพินัยกรรมเอาไว้ให้ทั้งน้ำนุชและน้ำหนาว สองคนแม่ลูกจะต้องมีสิทธิ์ในตัวของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ และแล้วเรื่องก็ไปถึงหูวันเพ็ญจนได้ วันแตกหักมาถึง แม่เลี้ยงของเขาบุกมาถึงที่บ้าน ซึ่งน้ำนุชและคนของเขาก็อยู่ที่นี่ด้วย เอียนมาด้วยเช่นกัน เขาจ้องมองเธอและลูกพร้อมกับรอยยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มที่น่ามองที่สุด เพราะน้ำหนาวเหมือนอลันมาก เอียนคิดว่าตนเองนั้นทำถูกแล้วที่ไว้ชีวิตเธอ ส่วนวันเพ็ญได้แต่ตกใจที่เห็นเด็กน้อยตาแป๋วที่กำลังจ้องมองตนซึ่งเป็นคนบุกรุกเข้ามาในบ้าน แม่ขาหนาวกลัว เด็กน้อยฟ้องมารดาพร้อมกับซุกหน้ากับคอของแม่ ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น พ่ออลันจะปกป้องเรา ไม่มีแม่มดใจร้ายมาทำอะไรเราได้แน่ๆ แม่สัญญาจ้ะ ทำไมนางนี่ยังอยู่นี่ ฮะ เอียน คนสนิทได้แต่ยืนนิ่ง สีหน้าของเขาดูเย็นชามากกว่าเดิม ผมไม่ใช่คนใจร้ายที่จะฆ่าได้แม้แต่ผู้หญิงที่ตั้งท้อง ดูสิ นี่ลูกสาวของคุณอลัน แกน่ารักมากแค่ไหนคุณเห็นบ้างหรือเปล่า จบคำพูดนั้นเอียนก็สบตาเด็กน้อยตาแป๋วที่กำลังจ้องมองมาด้วยความงุนงง แม่มดใจร้ายถึงกับฟึดฟัด แน่ละว่าตนเองรู้แล้วว่าทำไมลูกชายถึงได้ย้ายออกมาแบบนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เสียแล้ว แม่ หยุดทำแบบนี้สักที นั่นเมียกับลูกของผม ทำไมแม่ใจร้ายแบบนี้ นี่คิดจะฆ่าเมียกับลูกของผมได้ยังไงกัน เขาดุแม่ที่เลี้ยงดูเขามา โธ่อลัน ที่แม่ทำไปก็เพราะรักลูก แต่เขากลับส่ายหน้า ไม่จริงหรอก แม่น่ะ รักแต่ตัวเองทั้งนั้นแหละ เขาหันมากอดเมียและลูกของเขา โอบเธอเอาไว้ราวกับว่าเขาต้องการเป็นโล่เพื่อกำบังตัวเธอ กลับไปซะเถอะแม่ ผมไม่อยากเกลียดแม่ไปมากกว่านี้ คำพูดนั้นทำให้วันเพ็ญถึงกับน้ำตาร่วง แต่ตนก็ใจร้ายมากจริงๆ กว่าจะคิดได้มันก็สายเกินไปแล้ว วันเพ็ญเดินคอตกออกไปจากบ้าน ราวกับได้สูญเสียลูกชายสุดที่รักไป เธอเกลียดน้ำนุช เพราะผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีอะไรดีเลยสำหรับลูกชาย แต่ลูกชายกลับรักน้ำนุชที่สุด อลันไม่เคยกลับไปหาวันเพ็ญ และหล่อนก็เริ่มซึมเศร้าลงทุกวันทุกวัน ทั้งโกรธทั้งเสียใจที่คิดจะฆ่าชีวิตของเด็กน้อยที่ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ สุดท้ายเอียนก็มาบอกเขาว่าตอนนี้แม่ของเขากำลังป่วยหนัก เขาจึงเศร้าใจไปด้วย น้ำนุชจึงขอความช่วยเหลือจากแม่ชีคนหนึ่ง ที่เธอเคยรู้จักเมื่อนานมาแล้ว เคยไปปฏิบัติธรรม คำสอนของท่านอาจจะช่วยให้วันเพ็ญดีขึ้นตามลำดับ วันเพ็ญได้พบกับแม่ชีและเริ่มรู้ซึ้งถึงคำสอนของพุทธศาสนา และตกลงปลงใจจนนำไปสู่การบวชชีในชีวิตบั้นปลาย ละทิ้งกิเลสทั้งหมดทั้งปวง ส่วนอลันก็ได้ใช้ชีวิตกับคนที่เขารักตลอดชีวิตของเขา ไม่มีวันได้พลัดพรากนอกจากความตาย จบแล้วนะคะ อ่ะ เรื่องอะไรล่ะ <laughs> เมียท้องนะคะ เมียท้องหนีมัจจุราชใจทมิฬนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาทำอะไรให้ไม่พอใจตากราบขออภัย แต่ถ้าทำให้ถูกใจก็ฝากกดถูกใจนะคะ กดแชร์ให้ตาบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้เลย กรุณาช่วยรับฟังผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีรายได้เข้ามาถือว่าแลกกันก็แล้วกันเนาะ คุณเอ่อช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาตาก็จะได้มีแรง เขียนงานดีๆออกมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟัง ขออภัยที่เสียงของตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะวันนี้ ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าดังที่ได้เขียนเอาไว้ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ